อ๋อกำลังเติมน้ำมันพี่น้อง น้ำมันน่าจะเบิดนะครับ เอาน้ำมันมาเติมอีกจักเล็กจักน้อยนะครับ เพราะว่างานก็ใกล้จะเสร็จแล้วพี่น้อง อยู่กับทีมงาน ล่องชัยนะครับหรือว่าน้องพลอยดั้มซิ่งพี่น้อง ซานี่ SY200c นะครับ รถขุดขนาด20 ตันพี่น้อง ค่ายซานี่นะครับมาจากเมืองจีนนะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับ ความนิยมในภาคอีสานเฮาอีกรุ่นหนึ่งครับ ขายดีอันดับหนึ่ง ของเมืองไทยเลยล่ะครับนี่ สำหรับเจ้าซานี่ตัวนี้ เป็นงานถมทีพี่น้อง ลอกไฮหน้านี่แหละครับนี่ลอกไฮหน้าถมที ถมทีให้ฝรั่งนะครับ อยู่แถวแถวมีการสร้างบ้านท่าลาดท่ากลางหรือว่า ระหว่างบ้านนาทมเฮานะครับตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง วันนี้ทีมงานเฮากะ นี่กำลังแล่นไล่ๆมาครับ จอดเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งพี่น้อง เจ้าซานี่นะครับน้ำมันเหลือหน่อย เติมเชื้อเพลิงอีกจักหน่อยนะครับ เอายาวกันต่อครับ รถขุดขนาด20 ตันนะครับซานี่ SY200C ใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ CM50 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับวัดรอบเครื่องที่2,000 รอบต่อนาทีพี่น้อง ให้กำลังแรงมาที่158แรงม้านะครับ สำหรับปั๊มของเพิ่นก็ใส่เป็น K3V63 พี่น้อง ปั๊มยอดนิยม สำหรับเจ้า K3V63 นะครับ ใส่ปุงกีนี่ 0.93 ลูกบาศก์เมตรพี่น้อง บัวมามเสริมแผ่นเหล็ก3แฉกนะครับ ไปแล้วครับ210แรงมาครับ ช่วงล่างหรือว่าใบแท็ก80 เซนนะครับ ใส่รูเลอร์รองรับการกระดก <laughs> 7 ลูกนะครับ เฉลี่ยรองรับโซ่2 ตัว ช่วงล่างเป็นขยาบ้าพี่น้องสำหรับเจ้าซานี่นี่ วันนี้โชเฟอร์เฮากะ ผู้บ่าวบัดนะครับ เป็นโชเฟอร์จัดให้ทีมงานนะครับ ตักใส่เจ้าล็อกกี้195เสียเวฟ หรือว่าสีวิไลทั่วนะครับ เมื่อนี้ก็อยู่กับสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง เป็นผู้จาสุพีสุน้องได้ฟังกันนะครับ เว่าผิดเว่าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บางเทื่อก็หลงหลงลืมๆครับ เหลืออีกประมาณ10 กว่าเที่ยวพี่น้อง น่าจะจบ นะครับ สำหรับงานโย บ่อนี่ครับ เอามีเหตุ700ครับ วันนี้ผู้บ่าวฤทธิชัยเป็นโชเฟอร์ครับ168แรงมา ดินแห้งพี่น้อง ดินอันนี้กัน ฝนมาตกวางมือสองมือบ่ครับ แห้งเป็นแห้งครับสำหรับดินถ้ำนี่ แก้นโคโลครับ โอ้ ไงกรุบเลย เอา ข้าคุยโทรศัพท์บ่หัน เย้ ผู้โซ่ครับ240แรงมากครับ 6M60 ผู้บ่าวอุ้ย เทอร์โบครับ204นะครับ240รู้สึกว่าสิมี ติดลมแล้วครับ หัวกระตูนพี่น้อง ผู้บ่าวบัดดี้ ตัวนี้120นะครับ โอ้คุณคนหนึ่งยังแรงยังอยู่คุณ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจักหน่อยครับ เดี๋ยวเจ้าซานี่สิไปซุกก้นให้นะครับ ดินอยากบวมนะครับ ดินบวมดินบวม สโลเหลืองมาซอยแล้ว มาแล้วเจ้าซานี่นะครับ เอา ควนดำปึ๊ดนะสายควนสายควน รอดหรือไม่รอด <laughs> เกือบบ่รอดพี่น้อง อ้วนปึ๊ดเลย เท แล้วเรียบร้อยแล้วครับเพิ่นเอามาถมที่ในบ้านนะครับ แถวคอกงัวเพิ่นนี่แหละพี่น้อง เหลือบ่จักเที่ยวครับเดี๋ยวก็เบิดแล้วพี่น้องอีกว่าเกิน4-5 เที่ยวนะครับ ถอยถอยถอยผู้บ่าวฤทธิชัย โอ้ สาจังน้อยครับเพราะว่าต้องใส่รถไถดันเข้าไปนะครับ เพราะว่าเอโซเป็นโชเฟอร์นะครับ สำหรับรถไถมือนี้ โอ้ แดดร้อนครับโอ้ ดีแต่ว่ามีลมจักหน่อยนะครับ
ขายแล้วว่าครับ ขายให้ผู้เบาที่ใช่แล้ว
EH 700นะครับ168แรงมาครับ พุ่นแล้วครับพุ่น แล่นมาแต่ข้างล่างพุ่นพี่น้องสำหรับที่มองที่เพิ่นถมนี่ก็แล้วแล้วนะครับ เหลือเฉพาะแถวแถวคอกงัวเท่าเลาะอ้อมบ้านเพิ่นนี่210ครับ น้องพลอยดั้มซิ่งแต่ว่ามื้อนี้น้องพลอยบ่ได้ขับครับ เป็นโชเฟอร์น้อยนะครับเป็นผู้ ขับแทนนะครับ น่าจะไปธุระนะครับสำหรับน้องพลอย210แรงมากครับ ไม่ก็ มาแต่อู่ที่ระพงการช่างนะครับ เดี๋ยวรอจังน้อยครับ รอสักครู่ รถไถกำลังดันนะครับ นี่บ่ อันนี้บ่ นี่บ่ อันนี้บ่ <laughs>
มางานเก็บงานมันเร็ว
เอาพี่ล็อกครับ195ตัวนี้ อ๋อ
โอ้ยตักตุ่มไม่ลายจนโอ้ยหมดเวลาขีดเขียวเลย
ฮะ
ตักตุ่มไม่ลายจนบ่มีหมดเวลาขีดเขียวที่ตรง
อ๋อเขียนลงบินบ่
นะ
เสียเว็บ ลงบิน
ไม่รู้ว่า
เมื่อนี้ได้หลายเที่ยววะเนี่ย ไปเขาแล้วแล้ว
30แล้วนะ
<laughs> เอาเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันสำนี้สักก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าจะกลับมาพอกันไหมครับ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับสมบัติดั้มซิ่งนะครับเป็นผู้ว่าผู้จาสุพีสุน้องได้ฟังได้รับชมกันมื้อนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้อง โศกโศกหมันหมันลำลำรวยๆสุขูสุคนนะครับ สวัสดีครับ